สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผมแล้วนะครับ ดอกเตอร์สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร เรามาพบกันในรายการสยามนี้มีเรื่องเล่า ตอนนี้ก็คือตอนเสด็จประพาสต้น ซึ่งเป็นตอนที่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้เรามาตามเสด็จพุทธเจ้าหลวงนะ ว่าพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนิน ไป ในที่ไหนกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่พระองค์ประทับอยู่ที่นครสวรรค์เป็นเวลา สี่ วัน วันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินต่อนะครับ โดยเรือสุวรรณวิจิตรนะ ขึ้นไปทางลำน้ำปิงครับ ในขณะนั้นเนี่ย พระองค์ต้องการที่จะเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วน ส่วนตัว โดยไม่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยรับรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน จึงได้มีการแลกที่นั่งกันนะครับ โดยให้นะสมุหเทศาภิบาลนะ นครสวรรค์เนี่ยมานั่งนั่งในเรือสุวรรณวิจิตรนะ แล้วก็พระองค์ก็เสด็จไปนั่ง ยังเรือลำเล็กแทนนะ ก็เพื่อป้องกันนะไม่ให้คนรู้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ยังมีคนรู้จนได้นะ เพราะว่า สมุหเทศาภิบาลนครสวรรค์เนี่ยเป็นที่รู้จักของประชาชนโดยทั่วไปนั่นเอง พระองค์เสด็จถึงบ้านพันม่วงครับ นะไปแวะ ที่บ้านของ นายพันกับนางอำแดงอิ่ม ที่แห่งนี้นะครับ พระองค์ได้มี รับสั่งให้พระยาโบราณราชธานินนะเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่าเนี่ยได้เข้าไปคุยกับประชาชนเพื่อนะครับ เหมือนกับเป็นการให้ประชาชนได้ร้องทุกข์ว่ามีความทุกข์ร้อนอย่างไรนะก็เล่าสู่กันฟังได้ เนื่องจากว่านะ ทางราชการเนี่ยได้ ได้มารับร้องทุกข์ด้วยตนเอง นาง อำแดงอิ่มเนี่ยก็ไม่ทราบหรอกครับว่าพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จด้วยในครั้งนั้นนะพระองค์ก็ เรียกว่าปลอมตัวครับโดยการ เดินไปด้วยนะถือกล้องถ่ายรูปถ่ายสิ่งนั้นสิ่งนี้นะและหนึ่งในรูปภาพที่ถ่ายเนี่ยก็เป็นรูปของพระยาโบราณราชธานินนะซึ่ง ได้นั่งคุยกับอำแดงอิ่ม เป็นเขาเรียกว่า เป็นการเหมือนกับว่า รับร้องทุกข์นะเป็นภาพที่แสดงออกถึงนะการเสด็จไปเยือนประชาชนนะเรียกว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใบหนึ่งเลยทีเดียวนะ แล้วก็ได้มีการจดบันทึกลงในหัตถเลขาว่า ประชาชนได้ร้องทุกข์เกี่ยวเรื่องด้วยเรื่องของค่าเช่าที่นามันแพงแต่ว่าไม่ได้แจ้งว่าเป็นราคาเท่าไหร่ หากแต่ นะได้บันทึกแต่ว่า ข้าวหนึ่งเกวียนนั้นน่ะนะมีราคาสี่ตำลึง ผมก็เลยไปลองคำนวณนะคะ หา วิธีการคำนวณว่า หนึ่งเกวียนน่ะเป็นข้าวหนักประมาณกี่กิโลนะถ้าเป็นข้าวเปลือกก็ประมาณ หนึ่งพัน นะถึง หนึ่งพัน ต้นๆเศษๆเนี่ยนะครับคราวนี้สี่ตำลึงเนี่ย หนึ่งตำลึงเท่ากับสี่บาทสี่ตำลึงเท่ากับสิบหกบาท ในสมัยร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ข้าวเนี่ยพันกิโลมีราคาสิบหกบาทครับฟังแล้วก็ให้โอ้ตกใจอยู่เหมือนกันนะทำไมข้าวถูกนะ พระองค์ได้บันทึกอีกว่าในส่วนอื่นๆนั้นก็เป็นการร้องทุกข์ในเรื่องของการขโมยนะเครื่องมือทำมาหากินนั่นก็คือวัวและควายนั่นเองนะ หลังจากนั้นแล้วพระองค์เสด็จที่ไหนต่อครับ หลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็ เสด็จที่บ้านยางเอนนะหรือบ้านยางงาม ที่แห่งนั้นเนี่ยมีประชาชนจำนวนมากครับมารอรับเสด็จ รวมทั้งนะมีนักเรียนนะมาร้องเพลงสรรเสริญพระราชบารมีให้พระองค์ได้ฟังด้วยนะ คราวนี้พระองค์ก็บอกว่า ก็ร้องผิดบ้างถูกบ้างไม่เป็นไรนะอันนี้แต่ว่าซุ้มเสียงเนี่ยกวัดแกว่งเหลือเกินนะแต่ก็มีความเป็น ทหารดีทีเดียว ความหมายก็คือว่า ถึงแม้ว่าจะร้องผิดร้องถูกนะแต่ทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะร้องแล้วก็มีความทะมัดทะแมงเหมือนทหารนั่นเองนะ ที่บ้านแห่งนี้นะครับ มีลักษณะเป็นหาดทรายกว้างนะอยู่บนลำน้ำปิง แล้วก็เป็นที่พักเรือนะเป็นที่พักทานอาหารหรือพักแม้กระทั่งรอนแรมนะสำหรับ การเดินเรือซึ่งมาจากทางเหนือเมื่อมาถึงบริเวณบ้านยางเอนซึ่งเป็นหาดทรายเนี่ยกว้างใหญ่เนี่ยก็จะได้จอดพักเรือกัน ในปัจจุบันเนี่ยความเป็นหาดทรายเนี่ยอาจจะลดน้อยลงแต่เมื่อก่อนในสมัยของพระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยก็ถือว่าเป็น หาดทรายที่ดูกว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ เป็นระยะระยะตามลำน้ำปิงนั่นเอง หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จกลับนะครับ ในช่วงสิบสี่วันแล้วนะฮะพระองค์ก็เสด็จกลับจาก กำแพงเพชรนะก็ยังคงมาแวะที่บ้านยางเอนนี้เหมือนเดิม ในวันที่พระองค์ได้เสด็จมาแวะครั้งที่สองเนี่ยนะนางอำแดงอิ่มนะไม่ได้มาคนเดียวละคราวนี้พา ลูกหลานญาติพี่น้องนะเหมือนกับว่าจะมาร่วมร้องทุกข์กับข้าราชการนะ อีกรอบหนึ่งนะก็คือพระยาโบราณราชธานิน ในขณะนั้นนะพระองค์ก็ได้แสดงตนว่าพระองค์เนี่ยคือพระมหากษัตริย์ เรียกว่ามารับเรื่องร้องทุกข์ด้วยพระองค์เองเลย คราวนี้เนี่ยเมื่อนางอำแดงอิ่มทราบนี่เรียกว่า ตกใจนะ ก้มลงกราบโอ้ยด้วยความดีใจว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมารับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนด้วยพระองค์เอง ผมก็นึกไปถึง รัชเกล้า นะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยที่พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนิน ไป หาประชาชนนะไปรับฟังนะเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนนะแล้วก็ร้องทุกข์นะด้วย ด้วยพระองค์เองนะก็จดทุกอย่างเลยว่าประชาชนต้องการอะไรสิ่งไหนที่ทางการจะสามารถทำให้ได้หรือพระองค์จะสามารถทำให้ได้ เช่นเดียวกับในหลวงรัชกาลที่ห้าเลยครับ คราวนี้หลังจากที่พระองค์ออกจาก นะบ้านยางเอนนะพระองค์ก็ เสด็จประพาสที่วัดเกาะนะหรือวัดบ้านแก่งนะมีประชาชนรอรับเสด็จที่นั่นกันอย่างเนืองแน่นอีกเช่นเคยเหตุเนื่องจากว่าก็คงจะข่าวการรั่วไหลนะฮะว่าพระองค์ได้เสด็จมาอีกทั้งนะพระองค์ก็มีความตั้งใจนะที่จะพระราชทานของนะก็คือเหรียญเสมาให้กับประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จด้วยนะ วัดบ้านแก่งแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นในปีพศสองพันสองร้อยห้านะฮะ เป็น วัดที่มีชาวมอญนะให้ความเคารพและศรัทธามาก พระองค์ขึ้นแพนะที่วัดแห่งนี้แล้วก็ถ่ายรูปโดยรอบ พระองค์ยังบอกว่าด้วย ด้วยประชาชนที่ทราบข่าวเนี่ยแล้วมา รอรับเสด็จเป็นจำนวนมากเนี่ยนะ สะพานที่ประชาชนนะยืนอยู่เนี่ยเกือบจะหักจะพังกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็เป็นที่ที่พระองค์ตั้งกล้องถ่ายลำบากอยู่เหมือนกันนะ หลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็เสด็จไปที่ บ้านเก้าเลี้ยวครับ ทรงเสวยพระกยาหารที่นั่น แล้วก็ได้มีรับสั่งนะให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจ หรือที่พระองค์เรียกชื่อเล่นว่าดุกเนี่ยให้ปลอมนะเป็นพระองค์แทนเพื่อที่จะไปออกเยี่ยมราษฎร แต่เนื่องจากว่าอาจจะ แสดงไม่สมบทบาทนะ ทำให้ประชาชนนั้นนะรู้ อีกอย่างหนึ่งนะคนจีนนะแล้วก็หัวหน้าคนจีนซึ่งเป็นคนจีนแคะนะที่นั่นเนี่ยก็คือนายเม่งกุยและพรรคพวกเนี่ย เมื่อ ทราบข่าวการรับเสด็จ เอ่อ การที่พระองค์จะเสด็จเนี่ยคือทราบเรื่องนี้มาอยู่ก่อนแล้ว จึงได้จัดสร้างเรือนที่ประทับเอาไว้ แล้วก็ได้มากราบบังคมทูลเชิญให้พระองค์เนี่ยได้เสด็จไปเรือนหลังที่ได้สร้างไว้เป็นที่ประทับด้วย พระองค์ก็ บันทึกไว้ในหัตถเลขาว่ากลับมาเป็นพระเจ้าอยู่หัวตามเดิม ก็ไปตามคำ ที่มาทูลเชิญ ก็ไปดูการแสดงดนตรีซึ่งเขามีการจัดเตรียมไว้ น่าจะเป็นดนตรีจีนนะครับ แล้วก็เรือนหลังนี้เนี่ยพระองค์ก็ได้ ประทับ นะในช่วงเวลานั้น หลังจากที่พระองค์เสด็จกลับ ก็ได้พระราชทานเรือนเนี่ยกลับคืนนะโดยหวังว่าจะให้เป็นที่พักที่อาศัยของราชการนะคณะราชการนะที่จะไปตรวจเยี่ยมประชาชนนะต่างพระเนตรพระกรรณนั่นเอง เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าเรือนที่พระองค์ได้ประทับแล้วเนี่ยบางทีชาวบ้านจะไม่กล้านะที่จะใช้งานแต่ประการใด จึง เรียกว่า พระราชทานคืนเพื่อจะได้ไว้ใช้ประโยชน์ในส่วนของราชการนั่นเอง ในที่แห่งนี้ครับก็มีเก๋งซึ่งใส่เครื่องดนตรีเนี่ยนะยังคง ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะที่ศาลเจ้าพ่อเก้าเลี้ยว ส่วนตัวอาคารเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้มีการทนุบำรุงนะแล้วก็ผ่านกาลเวลามาเป็นเวลานานก็ถูกรื้อไปในที่สุดจะเหลือแต่ของที่เป็นของ บ่งบอกนะครับว่าได้ เกิดขึ้นหรือมีขึ้นในคราวรับเสด็จนั่นเองก็คือเป็นเก๋งสำหรับใส่เครื่องดนตรี หลังจากนั้นแล้วครับพระองค์ได้เสด็จที่ วัดหัวดงใต้นะ ซึ่ง ถือว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นนะมาตั้งแต่ต้นกรุงนะปีพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัดหัวดงใต้หรืออีกวัดหนึ่งเรียกว่าวัดบางทอง ที่นี่ก็ยังคงมีประชาชนเนี่ยมาเฝ้ารับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นอีกเช่นเคยนะ พระองค์ได้เขียนในหัตถเลขาว่า ได้ เสวยแตงไทยซึ่งมีรสชาติอร่อยมากนะ ที่แห่งนี้นะในโบสถ์มีหลวงพ่อปูนปั้นรูปหนึ่งนะ เรียกว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพของบุคคลในละแวกนั้นนะเรียกว่าหลวงพ่อโตครับ สำหรับการเสด็จนะประพาสต้นนะ นะใน คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ สี่สิบสี่ แล้วนะ ผมก็ยังคงจะนำเสนอนะการเสด็จพระราชดำเนิน หรือการเสด็จประพาสต้นเนี่ยไปอย่างต่อเนื่องนะครับนะไปยัง อีกหลายจังหวัดทีเดียวนะ ก็นับว่าน่าจะเป็นร้อยๆคลิปกันเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณนะทุกท่านที่ติดตามผลงานในการบรรยายคลิปนะรวมถึงลักษณะของการที่ผมเขียนเป็นบทความด้วย ในการเขียนบทความเนี่ยก็มีทั้งบรรยายในส่วนที่ เสด็จพระราชดำเนินด้วยแล้วก็ บรรยายในส่วนอื่นๆซึ่งเป็นเกร็ดความรู้ในด้านอื่นๆด้วยนะแล้วก็เขียนในความรู้สึกของตนเองนะ ผู้ที่มีความ เคารพแล้วก็เทิดทูนในพระองค์นะก็เขียนจากใจของ ของผู้ เรียกว่าตามเสด็จนั่นเองนะว่ามีความรู้สึกอย่างไรแบบไหน ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะ หลังจากที่ผมเขียนแล้วเนี่ยนะยังเมื่อก่อนนี้ไม่มีรูปนะเดี๋ยวนี้ก็นำเอารูปมาลงนะแล้วก็รูปเนี่ยก็ยังเขียนคำบรรยายลงไปด้วยว่า รูปเนี้ยคือที่ไหนอะไรยังไงนะเพื่อให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ย ได้ทั้งอ่านในบทความด้วยได้ทั้งเห็นรูปด้วยนะแล้วก็ได้ฟังคำบรรยาย แต่ก็ยังไม่พอครับ ผมยังทำอีกคลิปหนึ่งนะเกี่ยวกับการบรรยาย รูปต่างๆนะ โดยการพูดบรรยายในอีกลักษณะหนึ่งนะกลายเป็นว่า ในการนำเสนอเกี่ยวกับการเสด็จประพาสต้นนั้นนะ ผมใช้ถึง สามคลิปด้วยกันนะเรียกว่าสอง สองคลิปหนึ่งบรรยายนะ คลิปในการพูดในลักษณะนี้ก็หนึ่งคลิปอีกหนึ่งคลิปเนี่ยจะพูดพร้อมกับบรรยายรูปภาพ แล้วก็ หนึ่งบทความซึ่งจะมีลักษณะของ การเขียนบรรยายในรูปภาพที่นำมาลงด้วย ดังนั้นแล้วนี่คือความตั้งใจจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนติดตามได้รับชมรับฟังแล้วก็อ่านบทความด้วยนะ ก็ขอขอบคุณมากครับที่เป็นเพื่อนกันมาตลอดระยะเวลาสองเดือนนะครับในการ ติดตามงาน สยามนี้มีเรื่องเล่าที่ผมได้นำเสนอในทุกๆแง่มุมเลยนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวรรณคดี สำหรับวันนี้ผมดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ